สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเรามาแล้วค่ะในช่วงนี้นะคะมีประเพณีบุญข้าวสากค่ะซึ่งจะนำกลอยมาไหว้บรรพบุรุษหลังจากนั้นก็จะร่วมรับประทานอาหารที่มีกลอยเป็นส่วนผสมค่ะแต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่ากลอยในช่วงหน้าฝนเนี่ยมีพิษซ่อนอยู่ค่ะที่ผ่านมามีผู้ป่วยจากการรับประทานกลอยแล้วนับสิบรายเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ากลอยเนี่ยมีพิษอย่างไรแต่ตอนนี้ไปเช็คสภาพอากาศบ้านเรากันกันค่ะ
ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ
มาค่ะคุณผู้ชมคะมาดูกันสิคะว่ากลอยเนี่ยมีพิษอะไรซ่อนอยู่บ้างค่ะกลอยเนี่ยมีฤทธิ์กดระบบประสาทส่วนกลางทำให้ใจสั่นวิงเวียนคันบริเวณคอคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียรู้สึกหายใจอึดอัดคล้ายจะเป็นลมถ้าเกิดว่ารับประทานมากๆพิษจะกดระบบทางเดินหายใจหายใจลำบากและอาจเสียชีวิตได้นี่คือขั้นรุนแรงที่สุดนะคะถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้จะใช้กลอยประกอบพิธีไหว้บรรพบุรุษอาจจะต้องหลีกเลี่ยงการรับประทานไปก่อนนะคะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วค่ะแต่พักกันสักครู่เดี๋ยวติดตามตลาดข่าวกันต่อจ้า